สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับแหม่ต้อนรับวันฝนตกเลยดีนะของมาส่งก่อนไม่งั้นก็เปียกนะครับบอกเลยว่ากล่องน่าจะเย็นอีกแล้วนะฮะแต่คราวนี้ โชคดีครับที่มาส่งก่อนจริงๆนะฮะแล้วก็ไปรับเองกับมือครับก็เลยเย็นไม่มากนะครับอ่ะ ผู้เป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวมาแกะกันเลยเดี๋ยวผมไม่ได้สั่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินแต่อย่างใดนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า กล่องมันใหญ่ใหญ่มากอะนะ เดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะครับการไม่เสียเวลาผม บรรเลงเลย นะ มีเสียงฝนนิดๆหน่อยๆขออภัยนะครับ ไม่หน่อยมั้งเนี่ย นะ อ่า เรียกว่าล้นเฟรมอ่ะวันเนี้ยนะกล่องล้นเฟรมอ่ะ ดูครับ อืม แต่จริงๆกล่องมันไม่มันไม่ได้ใหญ่ครับแต่ว่าเขาแพ็ค มา อีกชั้นหนึ่งนะคือกล่องมันมันก็เล็กกว่านี้ครับเฮ้ย เฮ้ย นี่เขาเรียกว่า เซฟสองชั้น มีกล่องข้างในอันนี้ใส่ bubble มาผมชอบมากเลยร้านที่แบบใส่ใจแบบเนี้ย เนี่ย มันจะเป็นอะไรครับแต่แค่โอ้มี bubble ผมขอคว่ำเลยแล้วกันนะ คว่ำไม่ได้ที่มันเล็กที่มันน้อย ยกแล้วกันยกก็ยากอีก โอ้เย่ ออกมา ออกมา เนี่ยจริงๆแล้วกล่องมันประมาณนี้ครับทุกคน ก็ ถือว่า ใหญ่เหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้คือ bubble มานะครับ เฮ้เห็นแวบๆแล้ว โอเคเดี๋ยวผม แกะเลยแล้วกันนะวนหลายรอบแล้ว อ่า แกะตรงนี้นะ ชอบมากครับร้านที่ใส่ใจคุณภาพขนาดนี้ แพ็คดีนะฮะแต่ว่าของข้างในอย่าบุบสลายก็เพียงพอแล้ว บางร้านแพ็คมาดีครับแต่ว่าข้างในดันบุบนะครับก็ยังงงว่า ก่อนแพ็คหรือหลังแพ็ค มันน่าจะก่อนนะใช่ไหม อ่ะ จะบอกว่าคันนี้ไม่ได้กะ จะเอาตั้งแต่แรกนะครับ แต่เนื่องจากว่า โอ้หลายชั้นมาก โอ้หลายชั้นสุดๆโอ้ ที่บ้านเขาขาย bubble เหรอครับ <laughs> เฮ้ยเห็นแล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกล้องแล้ว นี่โอ้อย่างสวยอ่ะ เฮ้ย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่สวยนะทุกคนแต่ว่าเห็นกล่องแล้วเฮ้ย ทึ่งอ่ะ XVAS KASEMOTO เห็นเปล่าไม่เห็น ล้นเฟรมอ่ะเนี่ย Pro Racing อ่ะอืม อันนี้เป็นโมเดลค่อนข้างที่จะผมบอกว่าไงนะ มีมีแบตนะ มีแบต เขียน คือคือกล่องเขาว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีภาษาไทยด้วยไหมถ้าผมจำไม่ผิดนี่ไง เห็นนะ นี่ waterproof นะครับ แล้วก็กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขียนเป็นภาษาไทยด้วย หมายความว่าไงครับ เขาอาจจะ มีคนไทยเป็น เป็นอะไรนะ เป็น partner หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ น่าเขาน่าจะออกแบบหรือเปล่านะ ผมจำไม่ผิดนะ ก็ถือได้ว่ากล่องบิ๊กเป้งพอสมควรนะครับ อันนี้ เป็น four wheel four wheel drive นะครับ โอ้โห แกะดูข้างในแล้วกันนะ เดี๋ยวดู คือโมเดลนี้ค่อนข้างที่จะไม่ได้ใหม่แล้วครับ แต่ว่าก็ก็เล่นได้แล้วนะ แต่ว่า มันก็เก่าแล้วล่ะนะ แต่ผมเพิ่งได้มาเพราะเนื่องจาก เอ่อ คันก่อนหน้านั้นน่ะ สมรรถนะมัน มันไม่ดีครับ คือ โช้คมันโช้คมันตายนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ล้อเสียศูนย์ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบ อ่ะ เดี๋ยวผมพลิกดู ก็ โมเดลนี้นะครับ เค เอ็ม สี่สามศูนย์หนึ่ง นะครับ Product Code เขา อันนี้ก็ ถือว่ากล่องไม่เยินนะครับ แล้วก็ไม่มีรอย แกะมาก่อนด้วยนะ เขาน่าจะเก็บไว้อย่างนานหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยรอยแกะยัง หรือว่าเขาแปะซ้ำวะ โอ้มันมันเหลืองๆแล้วนะทุกคนก็อาจจะ เก็บไว้แบบ ไม่รู้เลยฮะ ผมไม่รู้ต้องแกะดูนะ เพราะว่าไอ้สติกเกอร์แบบนี้มันก็ นั่นกันได้อะไม่ไม่การไม่เสียเวลาแกะดูเลยครับ จะกึ๋ยจะกึ๋ย โดนเนื้อกล่อง สติกเกอร์เขาแค่สอง สองปืดนะฮะ สองปืดก็ออกแล้วแต่ผมลีลามาก แค่แกะก็สิบนาทีแล้วทุกคน อ่ะดูข้างใน ชึดอือหือ อือหือ เฮ้ย ทำเล่นไป body เขา ขยับ กอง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  จะไม่แข็งก็กระไรอยู่นะครับแต่มันกองกองแกงแกง เฮ้ยดึงขึ้นมาได้เลยเหรอ ดึงขึ้นมาได้เลยเหรอ ติดครับ มีติด เอ่อ cable tie อ้าว แต่มันล็อกไว้อันเดียวอะ เคยมีดึงแล้วนะครับทุกคน เคยมีดึงออกไปแล้วนะครับ เข้าไปเล่นหรือเปล่าเนี่ย เหลือมาลอง หรือยังไงผมไม่รู้ แต่ยางนุ่มมาก เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ธรรมดามันต้องติดกับกล่องนะ แต่อันนี้มันขาดนะทุกคน ผมไม่ได้ดึงแรงนะเมื่อกี้ อ่ะ ไม่เป็นไร อีกข้างหนึ่งก็ติดนะครับ อันนี้ เหมือนจะเคยแกะแล้วเลย เพราะว่าติดไว้ข้างเดียว ดูก่อน มีกลิ่น มีกลิ่นใหม่อยู่นะครับ อ่า อะแดปเตอร์เลยนะ ก็ดีฮะ ถ้าอะแดปเตอร์มาก็ดีครับ อ่า โห ตัวเล็กมากเลยอะ ตัวเล็กมากเลยทุกคน แปดร้อยมิลลิแอมนะ โอเค ก็ประมาณ ยู เอส บี เก่าที่ผมเคยมีนะ รีโมทครับ นี่ก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ มีอายุเลยนะ สี่ก้อน เอ เอ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆอันนั้นไป อันนี้รู้สึกว่า จะเอารถออกมาเนี่ย มันต้องยกออกมาอย่างนี้วะ เฮ้ย มีสติกเกอร์ให้นะครับ ผมว่าทุเรศนิดนึงนะ ที่มันแน่น ก็เป็นว่ามัน มันยังติดอยู่อันหนึ่งนะครับ เนี่ยล้อ ติดอยู่อันหนึ่ง คงต้องตัดนะฮะ เดี๋ยว มันติดเหมือนมันจะขาดแล้วด้วยนะ จริงดึงไปก็ได้นะ แต่ว่ามันมันติดอยู่ กรีดผิดกรีดยางครับ เออโอ้ยกอง โอ้เย่ โอเค หมดแล้วครับ เนี่ย ก็ถือได้ว่า ถือได้ว่า เฮ้ย body body ไม่ไม่ไม่ใช่เยินแต่อย่างใดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นพลาสติกที่เขาเคลือบมานะ แต่คราวนี้ด้วยความที่มันนานนะครับ ความที่มันนานมันก็เลย นิดนึงนะ เนี่ยตอนแรกตกใจนะเห็น แต่จำได้ว่า เดี๋ยวดึงตัดอันนี้ก่อน อืม เออ เหมือนจำได้ว่าเขาจะเคลือบมาใช่ไหม เคลือบสิ ต้องเคลือบสิ ถ้าไม่เคลือบก็นี่ก็เล่นแล้วไง เคลือบเถอะครับ เคลือบแหละ อืม เคลือบ เคลือบกันเป็นรอยนะทุกคน ก็เนี่ย คราวนี้สูตรล้อไม่เบี้ยวแล้วนะอ่ะดูหน้าดูหน่อย ดูหน้าหน่อย คันนี้ไม่มีไฟนะครับ คือผมก็แปลกใจว่า ไม่มีไฟเลยนะฮะ คือมันเก่าซะจนแบบ ไฟไม่มีเลย <laughs> วิ่งอย่างเดียวนะ อ่ะ เขาบอกเมื่อกี้มีแบต เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามีหรือเปล่านะครับ มันต้องมีสิ ไม่มีได้ยังไง คลิปยึดนี่ถ้าหายก็บอกเลยว่า ซื้อนะ ซื้อไป โอ้โห body แบบ โหลงๆเหลงๆ <laughs> เบามากนะครับ ก็ไม่เป็นไร ถือได้ว่า โอเคอะนะ ยังมีความปึกอยู่นะครับ เฮ้ยแต่สายไฟพันมาแบบนี้เลยเหรอ ติดกับโช้คเลยเหรอ เฮ้ย โช้คแม่งสุดยอดว่ะ มันต้องงี้ดิ เดี๋ยวผมขอคว่ำ body ก่อน คว่ำหนึ่งไงอ่ะ คว่ำไว้อย่างงี้กัน มันผิดกับเอ่อตัวที่ผมรีวิวคราวที่แล้วอะจำได้ปะเนี่ย โช้คอันนี้คือนิ่มคือก็ก็นิ่มไม่มีตายนะครับ อันนั้นนี่คือตาย ตายแบบตายเห็นเห็นเลยล้อหลังนะ อันนี้แบบ เฮ้ย นี่ขนาดเก่าแล้วนะครับ ถ้าให้ตีปีนี้ประมาณ น่าจะเจ็ด หกถึงเจ็ดปีแล้วนะ คิดว่านะ แต่ดูเลยครับ ความที่มันเป็นโช้ค เอ่อ ไม่แน่ใจอาจจะเป็นโช้คน้ำมันแบบสตัดปรับเกลียวด้วยนะ ก็คิดว่า เฮ้ยเขาพัน อ๋อเขาพัน cable tie มาด้วยนิดนึงนะฮะ ก็ถ้าถ้าจะให้ดีก็ หลบหลบโช้คหน่อยก็ดีครับแหมอันนี้มันมันเป็นไฟมอเตอร์ซะด้วย พัน แบบไม่แน่นนะ ก็กะว่าให้มันตัดแหละ แต่ว่า มันอยู่ใกล้โช้คเดี๋ยวมันจะไป โดนได้นะครับ แบตก็มีจริงๆนะฮะ เดี๋ยว ขอแกะดู มีทั้งหมดสามคลิปเลยนะ คลิปยึด คือแบบถ้าหายนี่ หาซื้อนี่ น่าจะมีทั่วไปแล้วครับ ว่าคลิปรวมเฮ้ยทำไมผมเอาไม่ออกอ่ะ นี่ แบต หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิแอมนี่ตีโลโก้เลยตีแบรนด์เลย คือเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ครับ ลิเธียมไอออน อ้าวอันนี้ก็เลยไม่เห็นเลยว่าผลิตปีไหนอะสิ Warning hot นอกนั้นผมอ่านไม่เห็นนะเพราะตัวเล็กมาก ก็เป็นแบบ T-plug ครับ T-plug ก็ใช้ร่วม ร่วมกับของเดิมที่มีได้นะครับ ก็โอเคเลยนะ เดี๋ยวผมเอาไอตัวที่ชาร์จแล้วมาเสียบดูนะ อันนี้เดี๋ยวไปชาร์จดู นี่ตัวนี้ครับ แปดพัน มิลลิแอม เจ็ดจุดสี่ โวลต์ ก็คือน่าจะ แปดพัน จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ แต่ซื้อมาแล้ว นะ เมื่อกี้ใส่ยังไงแล้วเนี่ย อ่า มันไขว้มานี้นะ ผมก็ไว้อย่างนี้แล้วกัน ไว้ใกล้ปลั๊ก หรือว่าต้องเอาขึ้น เอาขึ้นกลับมาอย่างนี้เหรอ อ่า ถ้าถ้าจะดีกว่าหรือเปล่า มันติดสายไฟป่ะฮะ ถามใครอะ ได้อยู่นะ ปั๊บ อืม ถึง ถึงแล้ว ลองเสียบก่อน ควรจะข้างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ข้างนี้ดีกว่า มันไม่มีทางเสียบผิดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ทีปลั๊กมันบังคับขั้วบวกขั้วลบนะ อันนี้ได้ลองเลยเพราะว่าชาร์จแล้วนะ ปกติ เอ่อ ใครที่ซื้อมาเนี่ย แนะนำชาร์จก่อนนะครับ แล้วค่อยเล่นนะ เปิดตรงนี้ใช่ไหมอ่าแต่รีโมทผมยังไม่ใส่ถ่านนี่นะ เยี่ยม เดี๋ยวไปเอาถ่านก่อนครับ โอเค เราได้ถ่านแบบ ถ่าน ไม่ดีเท่าไหร่ ถ่าน ถ่านชาร์จแบบถูกๆนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวใส่พอเล่นได้ก็พอนะครับอืม เปิดดู อือหือ เสียง เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไฟติดทีเดียวแล้วก็ดับนะครับ ยังไงฮะเนี่ย เออ แล้วก็ดับนะครับ ยังไงครับเนี่ย หรือว่าถ่านชาร์จผมหมดเหรอ ไม่มีไฟเตือน ไฟเตือนว่าแบตจะหมดเหรอครับ ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาถ่านใหม่ <laughs> ว้าอดโชว์เลยอดโชว์เลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะดูผมนิดนึง โอเคครับได้ถ่านมาแล้วคราวนี้เป็นแบบถ่าน พานาเลยนะ ต้องไปถอด ถอดจากอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับนี่สองก้อนละ สามก้อน อย่าบอกนะผมเจอ Jackpot อีกแล้วนะ ชาตินี้จะได้เล่นไหมมัน สี่ก้อน คือซื้ออะไรมาเจอแต่ Jackpot วะ อ่ะเนี่ย แบตพานาเลยนะ ดูดิจะรอดไหม เมื่อกี้แบต กระจัวน้อยนะ คือรถ อาร์ ซี หรือพวกรีโมทเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนเคยเจอหรือเปล่านะ หรือพวกที่เป็นสัญญาณวิทยุครับ เอ่อตัว ตัวแบต มันจะต้องแบบดีพอสมควรนะ คือ เหมือนกับว่ามันมีคลื่นรบกวนหรืออะไร ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีอ่ะ มันก็จะทำให้ เอ่อเปิดแล้ว เหมือน เหมือนมันใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นถ่านชาร์จนะ อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะ แต่เคยเล่น walkie talkie นะ คือเอาถ่านชาร์จมาใส่ ใส่ไม่ได้ทุกผู้ชม ลองใหม่ โอเค ได้แล้วใช่ไหม โอ้ย เฮ้ย แรงอย่างนี้เลยเหรอ เยเดอ แรงว่ะ ก็มีให้ปรับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เผื่อไปโดนหน่อยเดียวไต่เลยฮะ อย่านะ อย่านะ ไต่เลยเหรอ ไต่เลยเหรอลูก เขาปรับอะไรมาแล้วเปล่าเนี่ย ผม เริ่มต้องปิดก่อนดีกว่านะ เอ่อ มันมีอะไรทิมล้อ ทิมล้อก็ standard อันนี้ ปรับมันซะสุดเลยนะครับ ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า อ่ะ ข้างหลังนี้ ไม่มีอะไรนะ ไม่ใช่ปุ่มโอ้ยแต่ไว้อย่างงี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ข้างล่างนี่คือ ตัวเร่งเหรอฮะ หรือเปล่า เมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ไม่จับไว้มีหวัง พุ่งเนี่ยฮะ ปิดก่อนดีกว่านะ คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวต้องเปิดคู่มือดูแล้วครับ ผมลอง ลอง ลองแบบนี้ก่อน อ่า วิ่งอยู่ดีนะครับ ปรับลงมา โห น่ากลัวนะเนี่ย แรงจังอะ คือมันเหมือนมัน มัน มันตายตัวเลยเหรอทุกคน น่ากลัวละ น่ากลัวละ น่ากลัวหรือผมได้ไม่เป็นวะเนี่ย อ่า ลองเลี้ยวดูก่อนนะ อ้าว ดีเยี่ยม เลี้ยวไม่สุด เหมือนเลี้ยวจะมีปัญหาหรือเปล่า ผม Jackpot อีกแล้วดิ สุดยอดเลย เลี้ยวไม่ค่อยได้นะครับเนี่ย ดูฮะ ถ้าเลี้ยวอย่างนี้ถือว่าเลี้ยวติดนะ โอ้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  เฮ้ย โดนไปไม่ได้เลยอะ ระบบบังคับ ระบบบังคับเลี้ยวมีปัญหาด้วยครับท่านผู้ชม เนี่ย ฮะ เลี้ยวได้ไม่สุดนะ และแล้วนะครับ ผมก็เจอ Jackpot อีกแล้วนะครับผม หรือว่าต้องตั้งทีม เพราะว่าผมตั้งทีมไปใช่ไหมเมื่อกี้ ไม่น่าเกี่ยวนะ เกี่ยวสิ อ่า อันนี้คือ ล้อนั่นเอง หน้าแหกเลย คืออยู่ตรงกลางก็คงปรับได้นะครับ ผมไปเล่นเองล่ะ แต่งงว่าปรับลงมาทำไมมันต้องวิ่งเองนะครับ อ่า แล้วตรงไหนมันคือตรงกลางวะเนี่ย อ่ะลืมบอกไปว่ารีโมทเนี่ยมัน ปรับได้สองข้างนะ แต่ทุกคนก็คงจะรู้แล้วครับว่ามัน เล่นได้สองอัน คือแค่ดันก็ขยับด้วยครับ เหมือน ไม่กล้าวางเลยท่านผู้ชม คือมันแรงมากอะ แรงสาดเลย แล้วทำไมผมไม่เข้าใจว่ากดลงทำไมมันต้องวิ่งเลยด้วย มันแรงแล้วจนเอาไม่อยู่แล้ว มองไม่เห็นด้วยนะ การรีวิวที่ดีเนี่ย มันต้องรีวิวแบบนี้ครับ ไม่รู้คือต้องใส่แว่นนะฮะ เอ่อ ห้าสิบห้าสิบใช่ไหม ปรับลงมา เนี่ย ปรับลงมาคือเจ็ดสิบสามสิบนะครับ แต่คราวนี้ปรับลงมาแล้วมันวิ่งเลยเนี่ยทำไม คันเร่งมันค้างเลยหรือว่ายังไง จริงด้วยครับ คัน ปรับมาคันเร่งมันกระดกนะ รีโมทน่าจะมีปัญหานะครับ กดลงมาแล้วคันเร่งมันกระดกเลย หรือเปล่า หรือว่า หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ไม่รู้นะฮะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ อืม ก็ ให้ดูอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่ะปิดไปก่อน อ่ะรวมๆแล้วว่าแรงโคตรฮะ แค่ บอกเลยว่า ใจหายใจคว่ำเลยอะเอาง่ายๆ คือไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้นะ แต่ผมติงนิดนึงนะ สวิตช์แม่งจะหักหรือเปล่าเนี่ย คือเปิดปิดบ่อยๆเนี่ย มีสิทธิ์นะฮะ อ่ะคราวนี้เราปิดแล้วเราให้ดูข้างล่าง นี่ ผมว่าเนี่ย body ข้างล่างแม่งคือ น่าจะเป็นต้นแบบของ หลายๆแบรนด์เลยนะครับที่เอาแบบ เรียบๆเงี้ยรถ รถ อาร์ ซี ปีล่าสุดเนี่ยผมเห็นเนี่ย เป็นแบบนี้เหมือนกันเรียบๆซึ่งเป็นโมเดลที่เป็น body license ด้วยของพวกเอ่อ ซีตรองกับ ตัว Volkswagen นะครับคือเนี่ยจะเป็นเรียบๆอย่างเงี้ยแล้ว แต่แต่ล้อมันก็เกือบติดพื้นนะนะ มันก็อาจจะทำให้มันคูดนะครับแต่อันนี้มันเป็นรถยกสูงนะมันก็เลยเนี่ยดูดิ ความที่มัน นี่คือของซึ่งโมเดล หกเจ็ด ปีนะครับทุกคน ทำเล่นไหมคือดูดิ แข็งแกร่งมากอะถ้าไม่นับเรื่องรีโมทเมื่อกี้ที่ผมหน้าแหกนะ <laughs> เขาบอกว่า waterproof ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันน้ำเนี่ยก็คือ ก็น่าจะ แต่ผมไม่ได้ไอ้ที่แถมไอ้นั่นมาทุกคน ไอ้ตัวเปลี่ยน อ๋อมันอยู่กับสติกเกอร์นะอ๋อโทษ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  วันนี้หน้าแหกหลายรอบนี่มันจะมีเนี่ย ตัวเฟืองนะครับ ว่าแล้วนี่มีแถมด้วยที่ผมกลัวถ้าเกิดหายหรืออะไรนะ แม่วันนี้ เออแล้วเกินเนี่ยดูครับ ดูความเก่าของ ของมันนะทำให้เห็นเห็นไหม ไอตัวเปลี่ยนล้อ สีมันเริ่มเริ่มจะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว เนี่ยก็ เดี๋ยวคงต้องไปอ่านคู่มือนะครับผมดัน ผิดเองที่ไม่ยอมอ่านก่อนนะครับ จะได้รู้ว่ามันปรับยังไงแล้วก็เล่นยังไงนะ เอามาลองนี่ไม่รู้ครับคือไม่รู้ก็คือ โชว์โชว์หน้าแหกเลยนะ จัดง่าวเลยนะฮะ แต่ไม่เป็นไรครับก็โดยรวมแล้วน่าจะโอเคอยู่ เพียงแต่ว่า speed เอ่อเจ็ดสิบสามสิบเนี่ยทำไมมันต้องดันคันเร่งให้สุดเอง อันนี้อาจจะเป็น auto หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันปรับมาอย่างนี้แสดงว่ามันก็ควรจะอยู่ห้าสิบห้าสิบตั้งแต่แรกนะครับ คือ เอ่อ เอาเป็นว่าดูแล้วกันครับเนี่ย ข้างล่างสติกเกอร์ก็เริ่มนั่นแล้วนะ อ่ะมาให้ดูตอนใส่ body อีกรอบหนึ่ง แต่จริงๆอยากจะบอกว่าสวิตช์ที่อยู่ตรงเนี้ย มันก็ง้างแล้วก็เปิดได้นะใช่ไหม เดี๋ยวผมลองดูนะ คือคันคันเก่าที่เคยลองครับ คือแบบต้องมานั่งเปิดเว้ยเปิดไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็ ไม่แน่ใจง้างมากๆจะหักได้ครับ อ่ะโอเคดู ตัวรถไปก่อนนะครับ สีแดง สีสันสวยงามทีเดียวผมก็ไม่รู้จะยังไงนะ เดี๋ยวต้องหาวิธีเนี่ย เอาตรงมาติดให้ได้ก่อน ติดตรงนี้ดีไหม นะ เคเบิลไทรัดนะแม่ เท่เลย หรือว่าขันน็อตยิงเลย เกรงใจนะครับเกรงใจ ติดติดไว้อย่างนี้ก็ได้นะอืม นะ ก็ เอามาให้ดูครับวันนี้หน้าแหกไปแล้วนะครับแต่ว่าเห็นความแรงของรถแล้วก็ คืมอกคืมใจเยี่ยมจริงๆเดี๋ยวขอไปลองเล่นก่อนแล้วกันวันนี้นานละลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ หน้าแหก